ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏภายใต้การบริหารงานโดย นายสยามสมใจ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏมีบุคลากรทั้งหมด 12 คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน 3 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน พนักงานราชการจำนวน 7 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏมีสกลระดับตำบลในสังกัดจำนวน 5 แห่ง ประกอบด้วย สกลระดับตำบลชากไทย สกลระดับตำบลพวง สกลระดับตำบลตะเคียนทอง สกลระดับตำบลคลองพลู และสกลระดับตำบลจันทเขม รวมไปถึงได้มีแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษาจำนวนหนึ่งแห่ง คือ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเขาคิชฌกูฏ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเขาคิชฌกูฏมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏมีการดำเนินงานดังนี้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏมีการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่านการเรียนรู้ ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการเรียนรู้ ความสนใจและใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ผ่านรูปแบบต่างๆ ทั้งห้องสมุดประชาชน สกลระดับตำบลทั้ง 5 แห่ง ตลอดจนบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่ รวมไปถึงรูปแบบออนไลน์ ในปีงบประมาณ 2567 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเขาคิชฌกูฏได้ให้บริการยืมคืนหนังสือและมีการบริการการอ่านผ่านรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารความรู้ได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ซึ่งห้องสมุดประชาชนมีสมาชิกของห้องสมุดจำนวน 1,948 คน โดยมีการจัดโครงการดังนี้ โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ประจำปี 2567 โครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 โครงการวันรักการอ่านเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการหนูน้อยรักการอ่าน โครงการบ้านหนังสือชุมชนประจำปี 2567 โครงการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ประจำปี 2567 และโครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏได้จัดการเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการทางด้านต่างๆ ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ได้ดำเนินการตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อาทิเช่น หลักสูตรการทำตะกร้าจากหวายเทียมจำนวน 45 ชั่วโมง จัดขึ้นจำนวน 4 กลุ่ม การพัฒนาอาชีพระยะสั้น อาทิเช่น หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงผ้า หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากหวายเทียม หลักสูตรการทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว หลักสูตรการทำน้ำพริก หลักสูตรการทำสบู่สมุนไพร และ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการสานเข่งจากวัสดุธรรมชาติจำนวน 40 ชั่วโมง ซึ่งได้มีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการดำรงชีวิต ตลอดจนประกอบอาชีพพึ่งพาตนเองได้ มีความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตของตนเองให้สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เช่น โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิต การดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน เช่น โครงการอบรมให้ความรู้การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การป้องกันโรคไข้เลือดออก การทำน้ำยาสมุนไพร จัดจำนวน 3 กลุ่ม โครงการการศึกษาดูงานพัฒนาสังคมและชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดขึ้นจำนวน 1 กลุ่ม การจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง และมีการบริหารความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักไฮโดรโปนิกจัดขึ้นจำนวน 2 กลุ่ม โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแปรรูปเห็ดนางฟ้าจัดขึ้นจำนวน 1 กลุ่ม นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการตามนโยบายคือโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล สกร.ระดับตำบลจันทเขม และสกร.ระดับตำบลตะเคียนทอง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปมีความรู้พื้นฐานด้านดิจิทัล กฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อีกทั้งสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และมีความรู้พื้นฐานในการทำธุรกิจและการค้าออนไลน์ได้ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส และได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในปีงบประมาณ 2567 มีนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2/2566 จำนวน 158 คน ภาคเรียนที่ 1/2567 จำนวน 174 คน รวม 2 ภาคเรียน จำนวน 332 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏได้จัดการเรียนการสอน โดยมีการพบกลุ่มที่สกร.ระดับตำบล โดยมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่ 1/2567 ร้อยละการสอบผ่านจำนวน 94.94 และมีจำนวนนักศึกษาที่จบตามเกณฑ์ร้อยละ 77.28 และได้จัดกิจกรรมด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งได้ดำเนินโครงการดังนี้ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาสกร.อำเภอเขาคิชฌกูฏ โครงการ To Be Number One รณรงค์ต้านภัยยาเสพติด โครงการอบรมอาสายุวกาชาด สกร.อำเภอเขาคิชฌกูฏ หลักสูตรพื้นฐานยุวะ ประจำปี 2567 โครงการศึกษาดูงานด้านวิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ โครงการลูกเสือศึกษาประวัติศาสตร์เมืองจันทบุรี อีกทั้งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาให้สามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต แสวงหาความรู้ และดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างดีและมีความสุข